สายบรรทุกปลาสายบรรทุกอาหารทะเลไม่ควรพลาดจ้า
อยากรู้ว่าไม่ควรพลาดยังไงนะ ต้องติดตามครับผมกับคลิปนี้คันนี้เลย สวัสดีจ้า วันนี้อยู่กับเนเน่หวานหวานและคันนี้เลย บอกเลยว่าคันนี้นะ ใครเป็นสายบรรทุกปลาสายบรรทุกอาหารทะเลนะ
ใช่ค่ะ
ไม่ควรพลาดคันนี้ครองใจแน่นอนครับผม
ใช่ค่ะ คันนี้นะคะราคา 367,000 บาทเท่านั้นนะคะ 367,000 บาทเท่านั้นนะคะสำหรับลูกค้าที่มีประวัติการผ่อนบัตรผ่อนบ้านผ่อนรถผ่อนดีผ่อนตรงหน้าคันนี้ผ่อนไม่เกิน 2,500 แน่นอนจ้า
ผ่อนไม่เกินเท่าไหร่นะ
2,500 จ้ะ
เอาดีๆ และที่สำคัญคันนี้นะ
ใช่ค่ะ
บอกเลยว่าเป็นเครื่อง VN โคตรแรงครับผม VN Turbo เลยนะ
ค่ะ จ้ะ
ไปครับผมขอดูตั้งแต่ด้านหน้าครับ คันนี้สวยยังไงจ้าที่รัก
ใช่ค่ะสวยมากๆเลยค่ะด้านหน้าของเขานะคะเพราะว่าของเขาเป็นตัวแชมป์เนาะใช่ค่ะ อ่ะ ยางนะคะเราเปลี่ยนใหม่ให้แล้ว4เส้นนะคะ ว้าว
ที่สำคัญนะด้านหน้านะ เป็นล็อกกระทะแล้วก็มีฝาครอบมาให้แล้วเรียบร้อยนะทุกคนบอกเลยว่าสวยมากจริงๆนะจ๊ะ
ใช่ค่ะ
กระจกนะเป็นตัวสีดำตัดกับสีขาวที่เป็นตัวรถแบบนี้นะจ๊ะ มีคิ้วมาให้แล้วเรียบร้อยและที่สำคัญ
ใช่ค่ะ
ใครจองรถกับเรานะคะ จองรถกับเนกับหวานนะคะ ติดฟิล์มให้ใหม่ไปเลยรอบคันครับผม
ใช่ค่ะจองรถกับเรา2คนนะคะของแถมมากมายเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นเปลี่ยนยางใหม่4เส้นน้ำมันเต็มถังติดฟิล์มใหม่ให้รอบคันและมีอะไรอีกคะ
ติดกล้องหน้ารถให้ไปด้วยเลยสำหรับสายบรรทุกนะ เพราะเขาวิ่งงานตลอดนะ มันต้องมีกล้องคอยจับหน้ารถเผื่อแบบมีอะไรฉุกเฉิน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่จ้า
จะได้มีหลักฐานนะทุกคนนะ แล้วจะบอกว่าคันนี้นะ เราวางเพลาลอยให้ใหม่แล้วนะคะ ทุกคนจ๋าไม่ว่าจะเป็นช่วงล่างนะคะ ถ้าเดี๋ยวจะพาไปดู เอาตรงนี้ก่อนนะ ยางก็เปลี่ยนให้ใหม่แล้วเป็นยางมิชลิน XCD2 นะคะที่เป็นยางที่ใช้สำหรับบรรทุกนะจ๊ะ
ใช่แล้วจ้า
นี่เดี๋ยวพามาดูเลยว่าเราเปลี่ยนช่วงล่างให้ใหม่แล้วจริงๆ พาไปก้มดูเลยค่ะ ก้มดูเลย
นี่
นี่
แหนบแน่นๆแล้วก็เป็นโช้คไฟด้วยนะคะคันนี้เนาะ
มาเป็นคู่นะทุกคนนะ
ค่ะ
บอกเลยว่าคันนี้มูลค่าเกือบแสน
ใช่ค่ะ
ยังไม่รวมคอกนะ เพราะว่าเดี๋ยวเราใส่คอกให้ด้วย
ใช่ค่ะ
พอใส่คอกไปปุ๊บ มูลค่าเบ็ดเสร็จ120,000ทุกคน คันนี้ใส่ให้เลยนะ แล้วราคารถอยู่ที่เท่าไหร่จ้าที่รัก
คันนี้ราคา 367,000 บาทเท่านั้นนะคะคันนี้นะสำหรับลูกค้าที่มีประวัติการผ่อนบัตรผ่อนบ้านผ่อนรถผ่อนดีผ่อนตรงคันนี้ผ่อนแค่ 2,100 เท่านั้นนะคะผ่อนเพียงแค่ 2,100 เท่านั้นนะจ๊ะ
และที่สำคัญบอกแล้วว่าคันนี้นะที่เอาใจสายปลาสายบรรทุกอาหารทะเลนะ
ใช่ค่ะ
ไฮไลท์เขาอยู่ตรงนี้ครับหวานโชว์เลยนี่เล
ใช่แล้วจ้า
ย
ตรงนี้
เพราะว่าตรงนี้เขาเป็นกระบะเลนนะทุกคนนะบอกเลยล้างง่ายทำความสะอาดง่ายและมีรูทิ้งน้ำให้ตรงนู้นเลยนะ
ใช่ค่ะ ใช่แล้วค่ะ ไม่ควรพลาดจริงๆนะคะสายบรรทุกปลาสายบรรทุกอาหารทะเลต้องรีบมาจัดคันนี้เลยนะจ๊ะ ดีมากๆเลย
ดูแลง่ายขนาดนี้ทำความสะอาดง่ายขนาดนี้ราคาเบาๆขนาดนี้ใครไม่ได้พลาดมากและที่สำคัญ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
น้องไม่มีคอกอย่างนี้ทำยังไงน้องบอกแล้วเดี๋ยวน้องใส่ให้จ้ะ
ใช่ค่ะ ตรงนี้นะคะเป็นรูระบายน้ำออกนะจ๊ะทำความสะอาดง่ายมากๆเลยคันนี้เนอะ
ต้องได้แล้วต้องห้ามพลาดแล้วนะคะ
ใช่แล้วจ้ะ
สายบรรทุกอาหารทะเลที่แบบมันต้องล้างมันต้องทำความสะอาดบ่อยๆคันนี้ต้องห้ามพลาดเลย
ใช่ค่ะ ข้างในห้องผู้โดยสารนะคะ ก็จะเป็นสภาพเดิมๆเลย เครื่องเสียงมีอะไรเรียบร้อยพร้อมหมดแล้วนะจ๊ะคันนี้นะจ๊ะ กระจกมองข้างของเขานะคะ เป็นกระจกมองปรับไฟฟ้านะจ๊ะ
ตอนเดียวเนี่ยนะปรับไฟฟ้า
ใช่ค่ะ เกียร์ของเขานะคะ เป็นเกียร์ 5 สปีดเลยนะจ๊ะคันนี้เด้อ แอร์เย็นมากเลยตอนนี้โอ้โห สุดยอดจริงๆเลยนะจ๊ะ สักครู่นะคะ โอ้ดูเสียงของเขานะคะ ไม่ควรพลาดนะคะ สายบรรทุกปลาสายบรรทุกอาหารทะเลไม่ควรพลาดนะจ๊ะ คันนี้นะคะผ่อนเพียงแค่ 2,100 เท่านั้นจ้า ไปจ้ะ
ใครอยากได้นะห้ามพลาดเลยอ่ะมาดูกันต่อที่ห้องเครื่องครับผมดูห้องโดยสารกับน้องหวานแล้วมาดูห้องเครื่องกับเนเน่ต่อเลยจ้ะคันหน้านะน้องหวานนะบอกแล้วว่าคันนี้นะรถมาเดิมๆสวยๆเลยคันหน้าไม่มีชนหนังไม่มีบิดไม่มีโค้งไม่มีงอเลยนะคะบอกเลยว่าสวยมากจริงๆแล้วนี่บอกแล้วว่าเครื่องเขาเป็นเครื่อง
ใช่ค่ะ
VN Turbo ค่ะใครอยากได้แรงๆนะเอาไปบรรทุกหนักๆนะคันนี้ต้องโดนนะจ๊ะ
ใช่จ้าคันนี้นะคะ ราคาตัดสดอยู่ที่ 367,000 บาทเท่านั้นนะคะ 367,000 บาทเท่านั้นนะคะ คันนี้นะ ใครที่มาจองกับหวานและเนเน่นะคะ เราใส่คอกให้ฟรีเลยนะคะ ไม่คิดค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นเลยนะจ๊ะ
บอกเลยว่าช่วงล่างและการใส่คอกนะที่ทำให้ใหม่นะมูลค่า 120,000 บาทเลยนะทุกคนจ๋าที่เราใส่ให้
ใช่ค่ะ
แต่ราคาเราไม่คิดเพิ่มนะคะเราขายคันนี้ราคาเท่าไหร่นะคะที่รัก
367,000 บาทเท่านั้นนะคะสำหรับลูกค้าที่มีประวัติการผ่อนบัตรผ่อนบ้านผ่อนรถนะคะ ผ่อนสินเชื่อโควิดธกสออมสินนะคะ คันนี้นะคะผ่อนเพียงแค่ 2,100 เท่านั้นนะคะ ผ่อนเพียงแค่ 2,100 เท่านั้นจ้า
ผ่อนเบามากนะทุกคนนะ6 เดือนแรกนะคะเอาไปเลยค่ะผ่อนแค่ 2,100 เท่านั้นละค่ะถ้าเกิดอยากได้แล้วจ๊ะรีบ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 
ใช่ค่ะ
เพราะคันนี้นะบอกแล้วว่าไอ้กระบะเลนนะไม่ได้มีมาบ่อยๆนะทุกคนนะแล้วผ่อนเบาๆแบบนี้ใครพลาดนะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ห้ามพลาดอ่ะเอาเลยเนาะทุกคนห้ามพลาดนะจ๊ะสายบรรทุกปลาสายบรรทุกอาหารทะเลนะจ๊ะโทรหาน้องหวานได้ที่เบอร์ 097-4236556 จ้า
โทรหาเน่เน่ได้เลยนะที่เบอร์ 092-651-5436 จ้า
ใช่ค่ะใครที่อยากเห็นเราสองคนมาแจกโปรโมชั่นดีๆแบบนี้นะคะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราสองคนด้วยนะคะ
สำหรับวันนี้นะคะเดี๋ยวเนกับหวานนะต้องขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะนึกถึงรถบ้านรถสวยๆรถมือสองให้นึกถึงเราเป็นที่แรกครับผมสมชายคาร์เซ็นเตอร์รถไม่ดีที่นี่ไม่ขายสวัสดีจ้า
ใช่ค่ะ
บาย